สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะ เริ่มต้นกันที่เซ็ตนะครับ เซ็ตเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ แต่ว่ามีการ เปลี่ยนสีของแท่งราคาไฮเกนอาชินั่นหมายความว่ามีโอกาสย่อลงมานะครับ ที่แนวรับใกล้สุดนะ มีโอกาสย่อลงมา แนว หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยสิบ นะครับ อ่ะเทรดหุ้นด้วยความระมัดระวังนะ คราวนี้เรามาดูหุ้นตัวแรกนะครับ pttep เป็นแนวโน้ม sideway up นะครับ ถ้าจะเทรดให้ได้เปรียบนะ sideway up แบบนี้ ถ้าเทรดให้ได้เปรียบเราควรมารอแถวๆนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเทรดอยู่ตอนนี้มันอยู่แบบกึ่งกลางพอดีอ่ะเทรดไปก็ไม่ได้อะไรนะครับ risk reward ratio ไม่ได้นะ ผ่านไปก่อนนะครับ ตัวถัดมา พี ที ที เป็นแนวโน้ม sideway นะ sideway นะครับ แบบนี้ ยังไม่เลือกทิศทางนะ กรอบก็อยู่ที่ สามสิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์ถึง สามสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์นะ ถ้าเลือกได้ก็ไม่ต้องไปเทรดเขานะครับ ถัดมาอ่าปูนนะ SCC นะครับ ตอนนี้ โอ้ขอดู time frame ใหญ่หน่อยนะ อืม time frame ใหญ่เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ อ่า โอ้ support มัน นี่ support มันกับ week อยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะ เห็นปะ อืมเนี่ยครับ ถ้า เราดู multiple time frame เราก็จะเห็นนะครับว่า เฮ้ย เอ่อ ในกรณีที่มันหลุดเนี่ย มันจะอยู่แนวไหนนะครับ แนวรับตรงนี้ แนวรับอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ สามร้อยยี่สิบนะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราตีแนวรับแนวต้าน จาก time frame ใหญ่มาเราก็จะเจอนะครับ ว่าเฮ้ยมันมีโอกาสลงมาที่สามร้อยยี่สิบนะ อืม เพราะฉะนั้นอ่า ตอนนี้มันเป็นขาลงแบบชัดเจนนะครับ ลงมาแบบเห็นไหม ลงอืดยาวเลยนะครับ เทรดขาลงไม่ดีนะครับ ไม่ต้องไปเทรดเขาหรอกนะรอ สามร้อยยี่สิบเลยดีกว่านะครับ อืม ตัวถัดมา บำรุงราษฎร์นะครับ ถึงเป้าหมายที่ให้ไปแล้วนะครับสองร้อยสามสิบนะ เอ่อให้ไปตั้งแต่ช่วงนี้ใช่ไหมประมาณนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับ ขึ้นไปปุ๊บชนละ ต้องมีย่อบ้างนะครับ เพราะว่าเขาขึ้นมาจาก ในรอบนี้ขึ้นมาตอนไหนอ่ะนี่ขึ้นมาจากเก้าสิบเอ็ดขึ้นไปตรงเนี้ย อ่าอันนี้ไกลไปไกลไปไกลไป อืมรอบเนี้ยนะ ใช่ร้อยสิบเจ็ดบาทนะครับ ขึ้นไปตรงนี้ก็ โอ้ กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย อืม เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นก็ต้องมีขายทำกำไรบ้างเนาะ นะครับ คนที่มีของยังไม่ได้ขายนะครับ หลุดแนว สองร้อยสิบสี่ บาทก็ขายทำกำไรบ้างนะ แต่ว่า ถ้าจะลุ้นไปต่อก็ให้ทะลุ สองร้อยสามสิบ ให้ได้ก่อน เพื่อจะไปลุ้นที่ สองร้อยหกสิบ นะครับ ตัวถัดมา Mint นะ Mint เป็นแนวโน้ม sideway นะครับ ถ้าดูแบบนี้คือเป็น sideway แบบนี้เห็นไหม เนี่ยครับ เป็น sideway ในกรอบ อืม แบบนี้นะ คือพอเขาหลุดแนวนี้ออกมาแล้วเนี่ย มันก็ ลำบากแล้วล่ะ นะ ตรงนี้ครับ คือแนวรับ เคยรับอยู่หนึ่งครั้ง สองครั้งใช่ไหม พอหลุดเนี่ยก็ร่วงเลยนะครับ ก็มาเจอแนวรับนี่เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม อ่า สามครั้ง ตรงนี้สี่ครั้งนะ ถ้าหลุดตรงนี้นะครับ แนวรับถัดไปคือ ยี่สิบสี่บาท ห้าสิบสตางค์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขาลงเราไม่ต้องไปเทรดเขานะ สำหรับตัว Mint นะครับ ลงลงลงแรงมากก็ช่างมันนะครับ แต่ว่าถ้าคุณจะมองว่า เฮ้ย มันน่า bet นะ มันเป็น sideway ในกรอบแบบนี้อะไรเงี้ย ก็ bet ได้แหละ แต่ถ้าหลุดยี่สิบ ห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ก็ต้องโยนอะอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวผมผมผมไม่แนะนำให้เทรดนะ แนวโน้มขาลงนะครับ หรือ sideway นะ ตัวถัดมา Delta นะครับ อ่า Delta นี่ไง มันมาชนแนวต้านตรงนี้นะครับ หมายความว่าอะไรก็คือคนที่ติดอยู่แถวนี้แหละ เขาทิ้งใส่คุณนะ แต่ว่าถามว่าเปลี่ยนแนวโน้มหรือยังยังนะ ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ ก็รอย่อแถว ห้าร้อยสี่สิบ สี่ร้อยแปดสิบแปดก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบ ส่วนตัวนี้เบรกแล้ว เบรกแล้ว ตัวนี้เบรกนะครับ อ่า ตัว BEM นะครับ ไม่แน่ใจว่าไป โดนอะไรมานะเนี่ย ขึ้นมาห้าเปอร์เซ็นต์กว่านะครับ เบรก เดี๋ยวขอดูซิ เบรกได้จริงป่ะ โอ้เบรกเต็มแท่งด้วยนะครับ อืม โอเคนะ ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้นะ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่เก้าบาทยี่สิบห้านะ แนวต้านถัดไปคือสิบบาท สี่สิบสตางค์นะครับ เออสองเขียวแล้วด้วยนะ สองเขียวแล้วด้วยนะครับสำหรับตัว BEM นะ สวยดีนะ ส่วน SCB อ่ะ หัวตกลงมาแบบนี้นะครับ แบบนี้ไม่ดีนะ ก็มีโอกาสย่อลงมาตรงนี้นะครับ หรือตรงนี้นะ เพราะนั้น ถ้าคนที่มีของหลุดหนึ่งร้อยหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ก็โยนทิ้งนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีของรอแถวเก้าสิบบาทดีกว่านะ มันเป็นลักษณะแบบนี้นะ นะครับ ถัดมา BDMS เป็นแนวโน้มขาขึ้นแต่ย่อนะครับ เราก็รอแถว อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ดีกว่านะ ยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์อะไรประมาณนี้นะครับ แนวต้าน สามสิบเอ็ด บาทนะ ตัวสุดท้ายนะครับ tli เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แนวโน้มขาขึ้นนะ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ สิบหกบาทสามสิบ นะครับ แนวต้าน สิบเจ็ดบาทห้าสิบ ถ้าผ่าน สิบเจ็ดบาทห้าสิบ ไปได้ สิบเก้า บาทนะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ นักลงทุนเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ